อีวาน อีวาน อีวาน
เออคาริน
เป็นอะไรหรือเปล่า อยู่ๆนายก็เหม่อลอย
เปล่านี่ฉันก็แค่ รู้สึกเหมือนสร้อยคอกำลังเรียกฉัน <laughs> แปลกใช่ไหม
อืม ก็แปลกอยู่นะ
<laughs> นั่นสินะ ฉันน่าจะหูฝาดนะ
รีบไปหาท่านลูดี้กันเถอะ ต้องไปบอกเรื่องที่เราจะออกเดินทาง เพื่อทำตามคำสั่งเสียของคุณปู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นสินะ อะคารินเธอห้ามออกห่างจากฉันนะเพราะก่อนหน้านี้ไม่นานมีพวก monster ดุร้ายโผล่มาในป่ามหัศจรรย์นะ
ว่าแต่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ทำไมจู่ๆพวก monster ถึงดุร้ายขึ้นมากันล่ะ
ในเมื่อท่านลูดี้เป็นอัศวินที่คอยปกป้องที่แห่งนี้บางทีเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ หวังว่าการเดินทางของพวกเราจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ อ๋อ เสียงนี้มัน เสียงต่อสู้ไม่ใช่เหรอ
ต้องไป
อ๋อ อะ อะ
ที่นั่น เออ
อะ
หา
อะไรเนี่ยเธอเป็นใครอะ
ฮะ ไม่มีเวลาแล้ว ข้าเป็น ในสร้อยคอ พลังไม่เหลือแล้ว รีบไปที่นั่นเร็วค่ะ
คารินเธอเห็นไหมเมื่อกี้สร้อยคอมัน
ฉันเห็นแล้ว แต่ทางนั้นดูท่าจะแย่เอานะ ไปช่วยทางนั้นก่อนเถอะ
ดีละ